สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลฟาร์มนะครับ มื้อนี้ผมอยู่กับพี่สมทวิน
สมทวินค่ะ
อ่าพี่สมทวินนะครับเจ้าของสวนที่เขายืนอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านเนาะผมอยู่กับผู้ใหญ่บ้านวุฒินะ
ครับ จริงๆจะต้องขอขอบคุณทางธกสนะครับที่ให้การ
อืม ครับ อืม
สนับสนุนแผงโซลาร์เซลล์
ครับ เออเขาท่าเขาท่า
พร้อมด้วย แท่งน้ำนะครับ
ครับ
จุดนี้เราติดตั้งเป็น
อืม
คือ โดยชุมชนเป็นคน ออกแบบนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการทดลองไประยะ
เออ
ประมาณเจ็ดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบเมตร
อืม
ประมาณเจ็ด เจ็ดสิบเมตรก่อนนะครับแล้วก็มีโครงการที่จะขยายต่อไปอีก
เออ เนาะที่ทางธกสนะครับได้มาทำไว้ให้ชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นโครงการผักสวนครัวรั้วกินได้ โดยใช้ระบบพลังงานโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์ ในอัตราที่บ่แพงเกินไปนะครับประหยัดพี่น้องสามารถเอาไปประยุกต์ใส่ได้
ค่ะ
เนาะเฮ็ดมาจากเดือนละพี่เนี่ยพี่สมศวิน
ประมาณเท่าไหร่ละเดือนสองเดือนละมั้ง
ประมาณสองเดือน
ค่ะ
นะครับประมาณสองเดือนนี่น้ำไหลดีไหมครับ
ไหลดีมากค่ะ
ไหลดีมากเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
ใช้ได้
ว่าแต่แดดออกนี่น้ำก็ไหล
น้ำเยอะมากเลย
มันเริ่มไหลกี่โมงพี่
ประมาณสองโมงค่ะ
ประมาณสองโมงเช้าแหละเริ่มบอกมันก็ไหลแล้ว
ไหลแล้วค่ะ
แล้วก็จะไปปิดช่วงไหนมันจะไปหยุดช่วงไหนน้ำห้าโมงเย็นเนาะ
ช่วงประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าๆแดดเริ่มอ่อนก็หยุดแล้วค่ะ
คือแดดเริ่มอ่อนนี่ก็หยุด อ่าโอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่สมทะเบียนกับพี่วิรัต
ค่ะ
เนาะตอนนี้กำลังต่อท่อน้ำเนาะพี่เนาะ
ตอนห้าค่ะ
เป็นท่อ ท่อขนาดจัก จักหุ่นนี่
ขอบคุณครับ
ท่อหกหุ่นเนาะพีวีซี
ใส่รัดออกใช้
นะครับ ตัวนี้ก็คือต่อน้ำจากระบบพลังงาน แสงอาทิตย์นะครับเพื่อที่เราจะไปลดลดน้ำฟังกันเนาะพี่เนาะ
แสงอาทิตย์ครับ
ค่ะ
รดน้ำฝั่งโน้นครับมันจะมีพวกผักพวก
เออเราก็จะ
จะมีปลูกผักบัวปลูกอะไร
เราจะทำผักสวนครัวรั้วกินได้ฝั่งนั้น
เสียดายน้ำค่ะ
เออนี่ครับต่อมาเลยเพราะว่าน้ำมันเหลืออยู่แล้ว
ต่อมาแล้วค่ะ
น้ำมันล้นลงมา
เออ ครับ
เลยเอาเราเราก็ทำตัวนี้ให้มันเป็นประโยชน์ไปอีก
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ขั้นตอนการทำพี่มา
ทางนะครับ
มันมีอย่างแน่นี่ มีบ่อบาดาลเนาะ
ค่ะ
บาดาลครับ
อ่ะ มีบ่อบาดาลนะ
ค่ะ
เป็นบ่อเก่าหรือบ่อใหม่
บ่อเก่าค่ะนาน
บ่อบ่อเก่าแต่ก่อน
บ่อที่
แล้ว
ครับ
เราขุดไปแล้วเนาะเป็นบ่อ
ครับของรปชเขาเจาะนะครับ
รปชหกนิ้วนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ของทางทกสก็มาต่อให้ในเรื่องของโครงสร้างเนาะ
ค่ะ
ครับผม
โครงสร้างมีถังน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับสองแผง
สองแผงครับ
น้ำสองโมงมาแต่แดดออกน้ำก็เริ่มไหล
ค่ะ ไหลมากเลยค่ะ
เริ่มไหล
ห้าโมงเย็นก็หยุดแล้ว
ค่ะ
ไหลทั้งวันเลยวะเนี่ย
ไหลทั้งวันเลยค่ะ
ไหลทั้งวันถ้าแดดมันออกนะครับ
ดูนะครับ
ครับ
ดูนะครับ เราจะทำเป็นอ่า
ที่เปิดที่ปิด
ตัวตัวถังนั้นเป็นเป็นบ่อพักเนาะ
บ่อพักครับ
อ่า คือตัวนี้ก็คือ submerse นะครับ
ซัมเมอร์
มันก็จะดูดน้ำจากพลังงานแสงโซลาร์เซลล์ตัวนั้นจะทำงาน
เต็ม
แล้วก็ดูดน้ำไปใส่บ่อพักไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยบ่อพักให้ไหลตามท่อ เนาะก็เห็นนะครับ
ครับ
ตัวนี้จอจอยังครับนี่พี่ พี่วิระ
เจาะเจาะแบบตัวเกลียวครับเป็นแบบฝอยครับ
เป็นตัวเกียวเป็นเป็นสปริงเกอร์เนาะ
สปริงเกอร์แบบฝอยครับ
เป็นแบบฝอยนะครับ น้ำก็จะไหลตลอดเลยนะครับ
น้ำไหลตลอดเลยครับ
โอ้ดีมากเลย
ถ้าน้ำมันหมดจากถังมันก็มันก็ปั๊มขึ้นใหม่ครับเต็ม
อ่ะ ดูนะครับ ตัวนี้ทำเป็นเงาวะนี่พี่
ขนาดนั้นครับ
อ่ามาดูนะครับ ไหลยาวเลย เปียกเบิดมือเที่ยเนี่ย
เปียกหมดมือเลยครับ
ถ้าเราไม่ปิดนี่ก็ไปอย่างนี้เนาะ
ครับ
ดูนะครับนี่ผักนี่งามเลย
งาม
แสดงว่านาแรงไม่ต้องห่วงเนาะ นาแรงนี่งามไปแล้ว
ครับ
เด็กน้อยเล่นสงกรานต์
เล็กหน่อยเด็กสงกรานต์เลยเลย โอ้ตัวนี้ยิ่งสวยเลยครับเนี่ย
ครับผมก็จะปลูกพวกดาวเรืองอะไรนี่
อ่า
วันพระวันอะไรก็มาเก็บไปวัดได้ครับ
มีดอกไม้ด้วยเห็นไหม ครับ โอ้เขาท่านี่ ดู
ครับ
ชุดแค่เห็นปะ
ครับผม
อ๋อดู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 ครับ น้ำไหลตลอด ไม่ต้องห่วงแล้วนะแรง
ครับผม
คือถ้าเราทำได้ทุกจุดรอบบ้านนี่น่าจะดีเนาะ
ได้ครับ
อืม
ได้
ถ้าทำได้ทุกจุดรอบบ้านนี่สบายเลย ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่น้องนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านตะกวนนะครับท่านผู้ซอยเพิ่นเนาะ แล้วก็ พี่น้องชุมชนต้นแบบศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของท่านธกสเนาะมาเบิ่งระบบน้ำนะครับเป็นโครงการ ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับผมครับ
ก็เป็นโครงการที่
ธกสนะครับ
โอเคปะ เนาะเป็นโครงการสนับสนุนของธกส
อ่าแล้วก็เป็น ครับเป็นโครงการที่โอเคมากๆเลยครับ
อืม โอเคมากนะครับเนาะ
ครับคือไม่ต้องไปสิ้นเปลืองในเรื่องของการใช้จ่ายเพิ่มเติมค่าไฟค่าอะไรคือพอติดตั้งเสร็จก็คือ
อืม อืม ครับ เออ อ่าครับ
ได้ประโยชน์ที่เห็นเห็นนี่เลยครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องมีระบบการจัดการดูแลเนาะ
ครับผมครับผม
อาจจะมีการเก็บเงินไว้แต่ละเดือน
อ่าครับผม
เผื่อมันชำรุดเราจะได้มีเงินของเราไปซ่อมบำรุง
ครับ ครับผม
เนาะ เห็นเนาะพี่น้องที่ผมพาเดินนะครับก็เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของแท้
ครับ
ที่ที่สำคัญคือจะเห็นผลในช่วงหน้าแล้ง
ครับ
หน้าฝนเนี่ยพอมันไหนมันเขียวไปเบิดแต่หน้าแล้งจะเห็นความแตกต่างเลย
ครับ ครับ ครับ
เนาะ นี่ก็เป็นชุมชนท่องเที่ยว วิถีพอเพียงโอท็อปอีกแห่งหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับกับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโชคไพศาลฟาร์มสำหรับมื้อนี้ผม ผู้ใหญ่บ้านและก็ท่านผู้ซอยและก็ท่านแม่บ้านเนาะกลุ่มแม่บ้านเฮานะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
<laughs>